แม่นบ่ครับ
แม่นครับ มันเรียกได้หลายชื่อครับ
อืม
เขาก็พยายามเรียก
แต่ว่าผมว่ามันบ่คือแมงวันเลย
อ่า ถ้าเกิดคนก็ก็ไปสังเกตมันจะเหมือนตระกูลต่อแตนมากกว่าครับ
แม่นครับ
มันจะไม่ใช่เหมือน อีกอย่างคือมันไม่ไม่ก่อโรค กับคนกับสัตว์กับพืช
อืม
มันเป็นตัวดีที่โดนว่าเป็นผู้มองมองเป็นผู้ร้ายอยู่เรื่อยๆ มันเป็น
เป็นคือจั่ง จั่งต่อคือจั่งแตนนะครับ
แม่นครับ
แต่บ่มีพิษเนาะ
ไม่มีพิษครับ
อืม
ตัวโตเต็มวัยเท่านี้เขาจะมาทำมันจะกินอ่าน้ำหวาน
แมงทหาร อืม
กินน้ำหวาน
เอาพวกผลไม้อิหยังให้ก็ได้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ เป็นพวกอาหารที่มีกลิ่นนั่นแหละ
อืม
ล่อแมลง เป็นผลไม้อันนี้ก็ได้ พวกปลาเน่าพวกนั้นโอ๊ะตาย
นึกสิไปขอพวก แนวกินอยู่ตะ อันนั้นนะครับ
ที่ตลาด
อยู่ตลาดนั่น เอามาให้มัน
เขาแฮงดีเขาว่าเฮาไปขนไปถิ่มซอยเขา
อืม บ่เห็นอาจารย์เอาให้ไก่มันก็กินดีคักแท้
บ่มื้อนี้ไปตักให้สลามไอ้ไอ้ แท็กซี่ถ่ายรูปมันกินป๊อบๆกินโชว์เลย
อืมโอ้ มันกินดีคัก
กินดีอยู่ครับ เอาง่ายๆว่าไข่อยู่นั่นไม่ได้เคยกินหัวอาหารเลยนั่นนะ
อืม
ตั้งแต่เอามามันก็พอได้อยู่
แต่มันก็ยังไข่ดีอยู่นะครับ
โอ้ยไข่ใหญ่ด้วยแกบอกโอ้ยไข่ใหญ่ด้วยพี่โบไอ้เราก็ไม่ได้สังเกตว่าเราไม่ได้ซื้อไข่โดนแล้วเนาะ
อืม
เขาก็ว่าหน่วยใหญ่เออมันก็ บ่รู้คือกันละใหญ่บ่ใหญ่แต่ข่อยก็กินประมาณนี้แหละ
อืม
มันก็จะมีใหญ่บ้างเล็กบ้าง
ของผมก็สั่งอะ สั่งไก่ไข่มาแล้ว
ครับ
เอาสายพันธุ์ละห้าตัว
เดี๋ยวเริ่มเริ่มจากเล็กน้อยแหล่งผลิตอาหารที่เรามีก่อน
มันกินได้แล้วมันฟักได้นำนะครับ
แม่นครับเฮาบ่เฮ็ดให้มันแบบ
ฟักขายนำ
แม่น เราเอาให้มันลำบากตัวเองคิดใหญ่มากทำใหญ่เกินเดี๋ยวมันจะไม่ไหว
แม่น แต่เป็ดคือคือคือเป็ดนี่แหละครับ
เอาแบบถอยไปทีละหน่อย อืม
ใหญ่เกิน
เอาไปทีละหน่อย
จักโตก็เป็ดเนี่ย
ฮะ ฮ้วย ทั้งหมดบ่แม่นสิเจ็ดสิบตัวอยู่
หลายอยู่ดิ
หลาย
ลำบากพอมันเยอะบุบอาหารไม่พอก็ลำบากเลยสงสารมันแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ ร้องอีกต่างหาก บ่
เออ
ร้องอยู่หั้นน่ะ
ขนาด ขนาดไก่ ถือฝนถือฝนตกใส่ย่ำ ตัวมันเนาะ
อืม
หมายถึงไก่บ้านเลี้ยง
หมามันหลายนำก็เลยปล่อยบ่ได้ ก็เลยต้องขังไว้อย่างเดียว ขังไว้ก็เฮ็ดบ่อ เฮ็ดบ่อให้เพิ่นน้ำ เพิ่นเล่นน้ำ ก็เปลี่ยนน้ำเอา ว่าสิปล่อยลงสระก็ย้านหมามันเป็นตาลุย
ไล่แล้วนี่หมอยังไล่เนาะ
อืม
ไล่ไล่เป็ดหน่อยมันบ่จัก
เพราะว่าตัวเฮ็ดคอกเอาตาข่ายเหล็กอะนะอ้อมไว้ แล้วก็เอาตาข่ายธรรมดาอ้อมอีก
ไล่เป็ดในน้ำเกิดอะไรไหม
อืม
หมาข่อยมันตลก
นี่มันไข่แล้วมันก็เริ่มตายเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
มันตาย
ว่าแต่จากชีวิตมันก็มีมานั้นอ่ะพอวางไข่เสร็จมันก็ตาย
อืม
นี่ตัวนี้จะเยอะนี่เด้อ หลุดนี้เห็นเยอะอยู่ อันที่สามนี่แหละ
ผมมีอันนั้นนะผมจะเอาไปเพาะใส่อันนั้นกระบะ กระบะผสมปูนนะ
อืม
มีมีอยู่สองอัน
ครับ
ก็พอดี
ประมาณนี้เลยนี่
ครับ
ใช้ไข่ประมาณนี้แหละกระบะหนึ่ง
อืม
อืม ตัวนี้เป็นจะถ่าย
โอ
นี่กำลังวางไข่เนี่ย
้ย
ดาบมันกำลังซ่อนๆเสร็จ
อืมดักตรงๆ
แม่นครับ ตัวเมีย ตัวเมียจะมีแบบอวัยวะวางไข่มันยื่นออกมา ถ้าไข่ยังสีเหลืองๆทองๆเนี่ยก็แสดงว่าจะฟักแล้วใกล้จะฟักแล้ว
อืม
ถ้ายังขาวๆอยู่เพิ่งแสดงว่าเพิ่งวาง ไข่ก็ประมาณสักวันสองวันอย่าให้เกินนั้น ถ้าสามวันมันจะเริ่มบางอันมันจะฟักแล้วมันจะคนละรุ่นมันจะต่างรุ่นกันมากมันจะแย่งอาหารกัน ถ้าเป็นไปได้ก็ ทุกวันเนี่ยยิ่งดี
เอาไปวางไว้จั่งใดครับเนี่ยเอาไปวางใส่อาหารเลยบ่ครับ
แม่นครับ ของอ้ายมันสูตรง่ายๆสูตรไม่ได้นั่นมากก็จะเอากล่องนี้แหละ ปิดลง แล้วก็ให้มัน มันแตกออกมามันก็จะมาอยู่ใน
อืม
กระมังอาหารเนาะ
ครับ
มันก็จะกินอยู่นั่นเลย แต่ช่วงเด็กๆมันจะกินอาหารแบบเหลวๆนิดนึง ก็ยังเล็กหน่อยกินชิลลี่แลกเนี่ยนะกินข้าวโอ๊ตนี่แหละมันจะกินง่าย
อืม <chuckles>
ก็จะอาหารแฉะๆนิดนึงแต่จะต้องไม่ให้เยอะ ให้เยอะถ้าเกิดหนอนมันเยอะมันเหลือมันก็บูด
แต่เวลาเพิ่นสิเป็นปีกนี่ประมาณสี่สิบกว่ามื้อแม่นบ่ครับ
แม่นครับก็แล้วแต่ด้วยแหละถ้าเกิดอาหารมันน้อยมันก็เร่งรัดตัวเองว่าเฮ้ย
อืม
มันอาหารไม่พอแล้วมันอาจจะแบบเร็วขึ้นก็ได้
ผมสั่งมุ้งไว้แล้ว สั่งมุ้งไว้อันหนึ่ง ไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ <chuckles>
ช่วงแรกอาจจะต้องขยายทำเป็นพ่อแม่พันธุ์เยอะหน่อย เพราะว่าเรามันจะทวีคูณเลยตัวหนึ่งไข่ออกมานี่เป็นแผงอย่างเงี้ย
อืม
ได้เยอะอยู่
เป็น เป็นช่องเป็นช่อง
ครับมันจะวางตามหลืบไม้ เพราะว่ามันจะเก็บความชื้นได้ วางเศษวางกล่องไอ้พวกไม้พวกนี้บนบนอาหาร
อืม
บนอาหารล่อ พอมันพอมันฟักออกมาปุ๊บมันจะตกลงอาหารล่อมันก็โตเลยนะ
ครับ
ไอ้หนอนพวกเนี้ยมันไม่วางใส่ใส่อาหารเลยไม่เหมือนแมงวันหัวเขียว หัวเขียวเนี่ยถ้าเกิดนั่นมันจะไปวางใส่ตัวปลาเลย
หัวเขียวนี่เพิ่นออกมาเป็นลูกไปเลยเด้อครับ
พวกเนี้ย แมนครับ
เป็นโตเลยเดี๋ยว <chuckles>
ไข่แบบตอกเด็กตอกเด็กเลยนะเนี่ยแบบมันก็จะไข่ใส่อาหารได้เลยตัวนี้มันต้องมาฟักก่อนสามวัน
ครับ
ตัวนี้ก็ติ่ม
โอ้โหอาจารย์เพาะหลายแรงเต็มเลย
นี่ยังไม่เยอะวันเยอะเยอะกว่านี้อีก
โอ้โห
เดี๋ยวสามอันน่ะ
โอ้
ช่วงนี้แม่มันเหลือน้อยแล้ว
แม่ก็จะเอารุ่นต่อรุ่นเนาะครับเนาะ
แค่นครับนี่ก็เดี๋ยวจะ ถ้ามีเวลาว่าง เรามันเอาตามตามสะดวกไม่ได้เอาฟิกเวลามากนะว่างจากเห็ดเสร็จก็ค่อย เลือกคัดตัวมันออก ค่อยเอาไปให้ แบ่งให้ไก่บ้างเอาไปเข้าโรงฟักบ้าง ถ้า ไหลมันจะได้แบบมาตรฐานนะตอนนี้แบบ เอาแบบง่ายๆไม่ได้ฟิกอะไรมากกันนะ เอาง่ายๆก่อน ไม่ได้เชิงธุรกิจมากมาย นี่ก็ได้หลายเติบแล้วนี่
หา โอ้เพิ่นจะเอาก้นมันซ่อนเข้าไปแล้วก็
แม่นครับ
ไข่ ไข่ตามหลืบไม้
ไข่ตามหลืบไม้ซอกไม้
อืม ผมคุยกับหมู่ว่าจะมาเอาไข่หนอนเพิ่นว่าเอ้า หาแต่มันไข่ยากหยังเพิ่นว่าก็มีแค่มันก็มาไข่คือเก่า เอามันคนละอย่างมันคนละหนอน
อืม
มันบ่หนอนมันแมงวันจังซั่นเดะ
อืม
เออ
ไปดูตัวมันก็ต่างกันถ้าเกิดเราศึกษาจริงมันตัวมันต่างกัน
ต่างกันครับต่างกัน
เป็นตัวเป๊ะๆขนขนตนตนเป็นกลมๆมันจะไต่เร็วมากไอ้พวกนั้นน่ะไอ้พวกนั้นหัวเขียว
อืม ก็ต้นบ่ใหญ่คือตัวอันนี้หนอนอันนี้
แม่นครับถ้าอยู่ในน้ำหมักยิ่งตัวใหญ่กว่านี้อีก
โอ้ตัวนั้นอยู่น้ำหมักอะอันตรายเป็นตาย้าน
เออตัวใหญ่แห้งกันแล้วมันจะยากเลย
ขนเป็นขนออกมาอีกโอ้โห
แม่นครับ มันแบบ
ก็จับปูมัน
แต่พวกนี้ก็ยังน่ารักอยู่มันก็ดุ๊กดุ๊ยดุ๊กดุ๊ยอยู่
เนี่ยเขาไปตักมันก็ไปตะนาเกียมกันละ
อืม เออตัวนั้นเป็นขนเป็นขนอยู่
แล้วมันอยู่ในน้ำอ่ะนะแบบเอออะไร
มันอุดมสมบูรณ์ครับ
เออเลย เล็กไปเห็นกระบังที่มันแบบตัวแบบตัวล้วนๆเลยยัง เห็นเป็นตัวแบบ
ขาจอนี่เด้
ฮะ
นี่นี่
อ๋อ
ขาจอมีแต่นอน แบบ
เดี๋ยวตรงนี้จะถ่ายเยอะเดี๋ยวอาหารยังไม่ได้จัดการเลย
เบ้ย เอ้ามันสามารถเฮ็ดครีมเฮ็ดหยังได้บ่ครับ
ได้ได้ได้
โอ้ย
กินจนอาหารไม่เหลือมันจะขี้มันอย่างเดียวนี่
อันนี้อาจารย์เอาหยังใส่นี่
ก็อาหารที่เราบดในวันนั้นแหละ
โอ้คือกินไวแท้
นี่เห็นบอกไอเศษ อะไรวะไอที่เราบดวันนั้นนะ ไอที่เจ้าแกเอาปูอัดพวกปูอัดอะเห็นไหมมันจะมีเศษพลาสติกมันก็ไม่กินนะ
ปูอัด เออ
มันจะกินแต่อินทรีย์วัตถุ
มันก็เบิดไวแท้
หมดเร็วนี่เอามาเทตรงนี้ก็หมดแล้วนี่
โอ
หมดแล้ว
้
เออเออพวกกระดูกมือเนี่ยนะที่ลูกแมนบอนี่นี่นี่
แม่นครับ
ที่ทั้งสองอันเนาะของมาที่น้ำกัน
แม่นครับ
นี่ดิ
ปาด
เห็นบ่ที่เหลือเอาไปย่างเลยนี่
เหลือแต่ซาก
เหลือในสากเลยเนื้อมันเนื้อมันหมดละ
โอ้เหลือแต่กระดูก กับหนัง
อันนั้นก็หมายถึงว่าถ้าเกิดมีเครื่องย่อยคือมันจะได้ปุ๋ยอย่างนี้เลย
อืม
ได้อย่างนี้เลย
โอ้ตัวนี้มันพ่อเอาไปกินนะครับเอาไปให้กิน
เอาไปกินแล้วตัวนี้เอาไปเกลียไก่แล้วนี่ นี่วิธีการคัดออกง่ายๆก็คือทิ่มมันจังสิละเดี๋ยวมันก็ไตออก แล้วมันก็จะตกมาเพราะตะแกรงมันใหญ่
อืม
เห็นไหม
โอ้โห ลูกหวีลูกหวี โอ้ย
แต่ในระบบนิเวศมันต้องมีพวกนี้ด้วยถ้าไม่งั้นไม่มีตัวย่อยสลาย โลกจะล้นไปด้วยขยะ แต่กระบะปูนก็ง่าย้
โอ ยโปรตีนทั้งนั้นเลยเนี่ย
นะครับ ตัวตัวอ้วนเป่งๆนะเนี่ย
ตอนซ้อนตอนซ้อนนี่แหละ
ไก่ก็ประหยัดได้รายวันตัวนี้
อืม
ไก่สิบตัวนี่โอ้ย
จอของผมนี่ประมาณเป็ดจักแปดเจ็ดเจ็ดสิบกว่านี่เฮาต้องเลี้ยงจักกะบะ
โอ้ต้องเลี้ยงหลายเติบนะครับแล้วก็ทำเป็นรุ่นอย่างเงี้ย
อืม
พอมันฟักออกมาเสร็จปุ๊บเราก็มาลงกระบะใหญ่อย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งคือมันผึ่ง
แสดงว่าพ่อแม่พันธุ์เฮาต้องมีหลายรุ่นนำ
ง่าย แม่นครับก็มีพ่อแม่พันธุ์พ่อแม่พันธุ์นี่คือ
โอ้
ถ้าไปเอามันก็แบบฟักพร้อมกันนะนะมันก็มันก็ลอกคราบไปพร้อมกัน
ครับ
มันก็อยู่ได้ประมาณสิบวันยี่สิบวันได้อยู่รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งกว่าจะแตกออกมาหมด
อืม
เพราะว่าเฮ้าบ่ได้แบบเอารุ่นเดียวกันเป๊ะๆนะ
อืม
บางทีตัวตัวที่ไซส์ใกล้เคียงกันเราก็มาลงด้วยกันได้
โอ้นี่แหละครับ
แต่ว่ากระบะกระบะปูนก็มีข้อเสียหน่อยคือมันมันระเหยความชื้นออกยากมันไม่เหมือนปูนแบบเนี้ย
อืมครับ
ปูนคือน้ำมันก็ซึมลงไปบ้างนะ พวกนี้มันก็จะแฉะหน่อย
โอ้ย เป็นแต่
เด่นว่าขี้เดียดเลยเนาะเจ้าเนาะ
อาหารหนอน
ขายเซ็นเซอร์ยี่ห้อเขาหน่อยเด้อเดี๋ยวเขาจะว่า
ครับ บ่เห็นครับ
เอาตัวที่ไม่มีเอ่อยี่ห้อเขา
ครับ อาหารหนอน โอ้ยขนาดนี้อันนี้ก็หนอนแมงวันมาล่ะ
อืมแต่พวกนี้ต้องเอาออก
ครับ อืม กินบ่ซุแนวเนาะเพิ่นนี่เนาะ
กิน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 
เดี๋ยวผมสิเฮ็ดโรงเรือนคือกันแหละ
มีหมาในในฟาร์มนั่นเนี่ยมันจะง่ายเราก็จะทำ
ครับ
ตากไว้เลยแต่ตัวนี้คือ มันมีหมามากวนบางทีเราปิดเราไม่ได้ปิดบ่อยอย่างเงี้ยมันก็เข้าไปกัดลากออกมาซะหมดเลยนะ
แม่นครับ
แต่ถ้าเกิดเรามีคอกหรือมีส่วนที่แบบอ่ะ จัดการหมูหมาได้มันก็จะสบายหมาไม่มากวนเราก็จะ
อืม
เท ได้เลยนะ
อ๋อครับ
ตัวนี้รอการจัดการ ค่อยๆทำเอาเท่าที่มีก่อน ไปลงทุนหลายมัน
ครับ